สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ามื้อนี้กามาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องแพรวกะสิออกมานาหลังจากที่น้องแพรวบ่ได้ออกนาหลายมื้อเติบเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ ดำนาแล้วน้องแพรวก็บ่ได้ออกนาเลยวันนี้กะสิออกนาเนาะพี่น้อง
ใช่
ออกนาแก่ข้าวออกนาเนาะพี่น้อง ออกไปหาเล่นน้ำ น้องมิวกี้พ่อน้องพี่น้อง น้องแพรวก็บ่ได้เห็นเพิ่นลายมือเลยแหละ
โอ้เลย
ตอนนี้กะกำลังสิออกนาแล้วพี่น้อง
แต่เขาไทยว่า
ขึ้นรถวีโก้คอยาวเฮาคือเก่า รถพื้นห้วยยางนี่คือสิ อยู่แต่ในหันแหละ
ในบ้านแต่ไทย ทำ คนอยากก็
มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง แดดแล้วก็ฮ้อน โคตรฮ้อนเลย
ฮ้อนมันยังสิฮ้อน ฮ้อนแดดมันว่า
เออ
ฝนก็ตกไป
ไอ้คิดตกก็ตกไงเดียวนึงเบ๊ตกก็ตกสองสมิธนึง
แดดฝน
เออแต่พอดอก เตรียมตัวไปนาพี่น้อง ตอนแรกน้องแพรวกะเข้ามาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งท้องฟ้า ที่บดแล้วก็บ่บดเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเข้าข้างในคุ้มไข่เนาะพี่น้อง
ไปหาได้
ในบ้าน ตอนนี้ก็ฮอดในบ้านแล้วเนาะพี่น้อง จักสิ ขึ้นห้วยยางได้หรือบ่มื้อนี้ โคตรฮอดเลย ผิวจะสิไหม จอดยังอยู่นี่โพ บ่
เบิ่งห้ามก่อน
มึงหำ
เบิ่งห้ามก่อน ลงมาเด้อแดดเด้อ
แล้วก็ถ่าย ที่บ่อแบบ
พอใหญ่ไปก็ได้ไปทำห้ามเนาะพี่น้อง
เพื่อนน่ะเด้เพื่อนน่ะเด้มาถามดู เพื่อนน่ะเด้มาถามดู
แดดแห้งๆพี่น้อง
ฮะ เออ พี่นะคอย
แดดแห้งอะไรพี่น้องอยู่แต่ในนี่แล้วแบบนี้
งามดอก
หมู่บ้านก็เงียบเหงาพี่น้องเพราะว่า เมื่อวานนี้บางคนก็ แล้วก็ดำนาแต่ว่าอีกคนก็บางเทื่อก็บ่แล้วเนาะพี่น้อง
ไปชิมเข่านะ
พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปถามหำเนาะพี่น้อง
นี่ปากคอย
ติดจากรถไถพี่น้อง
เนื้อไก่ ทั้งว่าแต่เป็ดไก่ ทั้งไก่ทั้งเป็ด เมื่อวานซื้อนี่ก็เข้าน้ำปอย
ทุ่งทุ่งทุ่ง เดินทางต่อพี่น้อง ตอนนี้แม่ใหญ่มันก็ลงไปเปิดหัวพี่น้อง ข่าวทางนี้เขียวเขียวเขียวแล้วก็สีหมองๆหน่อยหนึ่ง คิดง้อต้นปีนห่วยขึ้นห่วยได้พี่น้อง ข้าในได้โยโหลดอีกแล้ว
ไปทางลัด
ใจโลด
ทางลัดจะพาหวย
พี่น้อง
ฮ่าฮ่า
ระวังระวัง
ระวังเด้อ
เย้ย
เย้ย เข่าเขียวเขียวพี่น้อง เขาเป็นนานานาตีนบ้านเนาะพี่น้อง เขาออกหมอกๆเขียวๆนะพี่น้องงามงาม นาน้องแพรวกาสิงามคือในนี่บ่เนาะพี่น้อง
ต้มนะ
นับมาท่าน
ข้าวห่มแล้วเย็นเย็น
เอ๊ะงอกก่อน
ข้าวห่มแล้วโคตรเย็นเลยพี่น้อง
ไปสมาบักซีไปกักเข้าไป
เด้อลงโตนคุ้มโต๊ะไป
พี่น้อง
มันเงียบมันโตนคุ้มหัวพักลงเลย
เอ้ยพี่น้อง มื้อนี้แพรวกะสิไปเลาะไร่นาเนาะพี่น้อง ไปเลาะไร่นาตั้งแต่ ดำนาแล้วน้องแพรวก็ยังบ่ได้ออกนานะพี่น้องออกแต่ข้างเดียวกับแม่เพิ่น น้องแพรวก็สิมาเบิ่ง เข่าของน้องแพรว ว่ามันเป็นอะไรแล้วมันเขียวหรือมัน แดงเนาะพี่น้อง ฝนก็บ่ได้ตกหลายมื้อเติบเลย ถ้าตกก็ตกอยู่ดอกซองสมิด ก็บ่ได้ตกหลายฝนก็ได้ น้องแพรวก็สิย่างไปฮอดบ่อนกกมะขามพุ่นแหละพี่น้อง ข้าวน้องแพรวก็บ่ได้ค่อยงามปานใดดอก บางอันก็ เขียวอยู่เนาะพี่น้องแต่บางอันก็เหลือง ย่างให้นี่ เหลืองพี่น้อง ไข่หัว น้องแพรวก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวนี้หาคลิปยากพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไปนาน้องแพรวก็เลยมาถ่ายคลิปเลยนะพี่น้อง โห ให้ได้เป็นตะกร้าหาได้ให้เขียวๆนะพี่น้องส่วนให้นี่ก็เหลืองโคตรเลย คนมันก็มีหยิบหน่อยๆนึง หาพี่น้องบอน เหลือง กับบอนบ่เหลืองนะพี่น้องอยู่ บอนดกกับบอนบ่ดก ฮ้อน ตอนน้องแพรวมาแต่หัวยางหา โอ้ย รถเกือบปืนบ่ขึ้น แล้วก็ไปทางอันนี้ รถเกือบปีนพี่น้อง มันเป็น ดินดาก มันติดพี่น้อง หามาฮอดนี่แล้วก็เข้ากะเคี้ยวก็อยู่ทั้งเทิง เคี้ยวกว่า น้องแพรวก็สิอยากไปหา กกมะขามเผื่อว่ามีมะขามน้องแพรวก็เลยสิเอามากินนะพี่น้อง พออยากสมแห้งๆ นี่น้องแพรว่าให้เอาผักขะแยงไปนำ ผักขะแยงกันใหญ่ๆพี่น้องนี่ จากตะเก่าหาอันน่ะ มันก็บ่ได้มีเนาะตะเก่าค่ะ เด็ดผักขะแยงพี่น้อง หอมๆ เอามากินกับมะขามน้อยนี่แซ่บปานหยัง แซ่บโคตรเลยอันนี้ฮะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง หาแล้วก็สิไปเอามะขามคะแนนมันมีมะขามนะพี่น้องเพราะว่าต้นนั้นมันก็บ่ได้อยากมีปานใดดอก แถวนี้ก็เริ่มบ่อยากมีเลยผักขะแยง ไปให้ใหม่พี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งแล้วน่าจะบ่มี ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ใส่กล้องโกโปรและแบตเบิดไว้ไหว ตอนน้องแพรเอามาแต่เพื่อนค่ะแม่บอกว่าแบตเต็มร้อย เปิดมากับเต็มร้อยบัดนี้ผัดเปิดไม่เถิดนะเพิ่นว่า40ยุ่งยากเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย น้องแพรวใส่โทรศัพท์อันเดียวกับแม่นะพี่น้องว่าโทรศัพท์ของน้องแพรวนั่น มันบ่มีกันสั่นมันก็เลยสั่นนะพี่น้อง สั่นแล้วก็ภาพมัว ภาพมัวแฮงของน้องแพรว ไปใส่ก็ยุ่งยากพี่น้อง เขาเท่านี้ก็เขียวพอสมควร ดมผักขะแยงไปน้ำหอมหอม มากับ แบวมอมเนาะพี่น้อง มากับบักมอมคือเก่า แดดมาแล้วอันนี้ โอ้ น้ำเขียวก็เขียว น้ำแดงก็แดง ปรีกา งามน้ำนะพี่น้อง เดือนเก้านี่ก็งามน้ำ เข้าเท่านี้ก็เขียวอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ทางหลุมอีกอย่างมันก็มีน้ำนะพี่น้อง มันเลยก็เขียว ส่วนใหญ่ ส่วนทางเทิงหายเยาว่าเทิง ฮะคืออย่างตอนนี้นะพี่น้องมันก็ แดงกันเหลืองนะพี่น้อง แดงเหลืองเลยก็ตายไป ฮ้อนเกินพี่น้องเอ้ย ไปแหวกก็มาคามหน่อยนึงพี่น้อง สรุปว่าบ่มีนะพี่น้อง อยู่เฮือนนะดกดกมีอยู่พี่น้อง มีนะพี่น้องน้อยเดียวหนึ่ง แต่ก็บ่ได้มีลาย ขะแยงนี่ก็ทิ่มไปซะ เดี๋ยวค่อยเอานะพี่น้องน้องแพรวบ่ฮู้ว่ามันมีหานหรือบ่นะพี่น้อง ย่านหานนะ เจ็บแท้ใดถึกหันตอดนี่ มะขามมันก็มีอยู่มีสองสามหน่วยนะพี่น้อง ต้นหนึ่งก็มีบ่ได้หลายดอก แดดโคตรๆเลยนะพี่น้อง ตอนนี้น้องแพรว่าสิเอามะขามมากินนะพี่น้อง ตอนนี้ก็คืออยากส้มแห้งๆ โคตรอยากส้มเลย ก่อนเฮาสิไปเบิ่งเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไร่นาก่อนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไร่นา ไร่นาเฮาก็มีต้นเขียวบ่เขียวนะพี่น้องบางต้นก็ ตายไป มันหลบอยู่ต้นมะขามนะพี่น้อง เห็นแล้วเปรี้ยวปากพี่น้อง อยากลองกินมันก็กินบ่ได้ อ้าวดึกบ่เถิกวันนี้โอ้ ใจดังสิได้กินตอนนี้กับผ้ามืดครึ้มพี่น้อง ฝนใกล้กำลังสิตกเลย ฝนก็กำลังสิตกเนาะพี่น้อง เอาล่ะใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งน้องแพรวนะเด้อน้องแพรวกะ กำลังสิเมื่อเลยเนาะพี่น้องแต่น้องแพรวกะสิเอามาคามก่อน